السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. صدق الله العظيم. الحمد لله. ขอความสันติสุข ความจำเริญ ความปรารถนาดี ตลอดจนการเอ็นดูเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพี่น้อง มุสลิมีน นะครับที่เดินทางมาสู่การ ละหมาดวันศุกร์ ในวันนี้ เรากำลังอยู่ในช่วงท้ายของเดือนรอบีอุลอวัล รอบีอุลอวัล เดือนประสูติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นเดือนที่มีความ จำเริญ เป็นเดือนที่มีความครึกครื้น เป็นเดือนที่เต็มไปด้วย หลายสถานที่ ศอลาวาตให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับนี่คือเดือนรอบีอุลอวัล กำลังจะจากเราไป อีกไม่กี่วันแล้วนะครับนี่ก็ อยู่ในช่วงท้าย ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการ คุตบะห์วันศุกร์ ใช้ช่วงเวลานี้นะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวน เป็นช่วงเวลาที่เราได้ ฝึกฝน นะ การปฏิบัติ ละหมาดของเรา นะครับด้วยกับบทเรียนที่จะนำมา ฝากกับเราในวันนี้ พี่น้องครับ เราเข้าเรื่องกันเลยวันนี้นะ เรามาแล่ว่าการยกมือทั้งสองข้าง ในขณะที่เรา ละหมาดนั้น นะ ยกมือตอนไหนบ้าง ที่มีแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บางคนนั้นไม่เข้าใจพี่น้อง ยกวัวยกว่า เห็นเขายก เราก็ยก เห็นเขาไม่ยกเราก็ไม่ยก เราจะต้องศึกษา ทางที่การยกมือในละหมาดนั้นมันเป็นแค่เพียงสุนัต เป็นแค่เพียงสุนัต มันไม่ถึงขั้นว่าถ้าเราละทิ้งแล้วจะทำให้ละหมาดโมฆะใช้ไม่ได้ แต่เราในฐานะที่ คนเบี้ยน้อยห้อยน้อยเขาบอกว่าเบี้ยน้อยห้อยน้อย จะต้องเก็บเกี่ยวให้มาก พี่น้องนะ ให้เราคิดอยู่เสมอว่า เรายังต้องเรียนอีกมาก ให้เราคิดกับตัวเราเองว่า เรายังอยู่ในสถานะของผู้ที่ไม่รู้ที่ ผู้ที่ไม่รู้ ผู้ที่เขาคิดว่าเขานั้นรู้แล้วคนคนนั้นคือ ไม่ใช่ผู้รู้ ผู้รู้ที่แท้จริงก็คือว่าเขายังคิดอยู่เสมอว่า เขา ยังไม่ใช่ผู้รู้ จะต้องศึกษาจะต้องทบทวน จะต้อง ใฝ่หา เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการทำอิบาดะห์ ที่เราเรียกว่าการละหมาดนั้นพี่น้อง ดังนั้นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ การยกมือนั้นเป็นสุนนะห์ ทำให้ละหมาดของเราเกิดความสวยงาม เกิดความน้อมน้อม จากการปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ การยกมือทั้งสองข้างในขณะละหมาดนั้น ส่วนมากที่เราเห็นกันก็คือว่ายกมือนั้น อยู่ใต้ติ่งหูแบบนี้ ทั้งสองข้าง ประมาณนี้ นะครับ หรือเสมอบา นะ เสมอกับบา นะนี่ก็มีหลักฐาน หัวแม่มือนี้ อยู่ใต้ติ่งหูแบบนี้ทั้งสองข้าง นี่ก็มีหลักฐาน หรือเสมอบาแบบนี้ ก็มีหลักฐาน เราสามารถทำได้ทั้งสองรูปแบบ อันนี้คือการยกมือ ในละหมาด ที่นี้การยกมือในละหมาดพี่น้องครับ ต้องรู้ด้วยว่ายกตอนไหน สุนนะนบีนั้นยกตอนไหน ยกมือทั้งสองข้างเหมือนกับการที่เราตักเบข้าวมายัง ยกครั้งแรกก็คือยกในขณะที่เราตักบีรอตุนอิหรอม นั่นยกครั้งแรก นั่นทีแรก สุนนะนบียก ก็คือการยกมือเริ่มข้าวละหมาด วันนี้จะมาพูดทีที่นบียกมือ ถ้าจะพูดว่าการยกมือนั้นยกฐานไหนบ้าง การกอดอกกอดตรงไหนบ้าง บางคนว่ากอดเนื้อดื้อบางคนว่ากอดเสมออกบางคนว่าเวี่ยงไปทางหัวใจ นั่นนักตัสวุฟ อันนั้นค่อยว่ากันพี่น้องครับอันนั้นมัสอาละปีกย่อย เนื้อหาสาระในวันนี้พี่น้องนะ เราจะมาแลว่านบี ยกกี่ทียกกี่แห่ง ในการยกมือ อัลลอฮุอักบัร ครั้งแรกทีแรกที่นบียกก็คือในขณะที่เราตักเบข้าวละหมาด จำไม่ดีนะ จำไม่ดี ถ้าตามนบีอย่าตามเฉพาะว่าเขาศอลาวาตแค่ไหนตามไปศอลาวาตแค่นั้น ก็ได้กินกับเขาด้วยไม่ใช่ ตามนบีไม่ใช่ตามแต่เรื่องกิน พี่น้องตามทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามีความสามารถตามได้ ไม่ใช่เลือกตาม ที่ได้ข้างเราวันนั้นเขาก็ไม่เรียกว่าตามนบี ถ้าไม่ได้คำเราก็เราไม่ตาม ไม่ใช่อันนั้นก็เรียกตามนับสู้ นะ ถ้าเลิกไปกว่านั้นก็เรียกว่าตามชัยฏอน นั่นเลิกไปกว่านั้นเลย ทีแรกพี่น้องยกมือจำไว้นะ ยกมือทีแรกก็คือการกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรข้าวละหมาดเลยเริ่มแรก ครั้งแรกที่ข้าวละหมาดคือทีแรกที่นบียกมือ นั่นทีแรก ถ้าใครยกพิธีต้องเปลี่ยนนะ ต่อไปยกพิธีต้องเปลี่ยน เอาทีที่สองพี่น้องครับที่นบียก ตามหะดีษนบีจะยกมือเหมือนตักบีรข้ามายังอัลลอฮุอักบัรยกมือปันนี้แล้วนบีลงไปโค้งลงไปรูกัว นะนบีลงไปรูกัวลงไปยื่นโค้งนบีก็ตักบีรยกมือมานี้อัลลอฮุอักบัรลงไปรูกัว ถ้าใครยกปันนี้ก็ได้นะผมบอกเลยแต่เดียว ยกปันนี้ก็ได้ยกปันนี้ก็ได้ นะครับ นะแต่เราพูดว่าทีนบียก อย่ามัวอย่าเดาเองอย่าคิดเองเออเองพี่น้องนะ ใส่ผมต้องให้พี่น้องเก็บผมบอกเลยเรานั้นเบียร์หน่อยห้อยหน่อยเก็บให้มากสุนนะนบี จะได้กำไรพี่น้องมาย่างทีนึงแล้วกำไรทางฟัรดูกำไรทางสุนัต กำไรทางที่เราจับมือกับพี่น้องความผิดจะรุดหลวงลงมา นั่นกำไรอย่างที่ สองทีนะพี่น้องนะ ที่นบียกมือ ลงรูกัว ทุกครั้งของการลงรูกัวยกมือหมด ตักบีอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรทุกการรูกัว นั่นยกมือ สองแห่งแล้ว นะครับสองแห่งแล้วแห่งที่สามพี่น้องครับ ทุกครั้งที่นบีนั้น วะอิซารอฟะอาเราะซะฮูมินัรรูกูอี นั่นตัวบทหะดีษ และเมื่อรอฟะอา ยกขึ้น รอฟะอาคือ ทกขึ้น รอซะฮู หัวของแกนั้นหัวของนบีนั้นทกขึ้นมีนารูกูอีทกขึ้นจากรูกัว ที่เราเรียกว่าเพื่อ เอียติดาลเราเรียกว่าเอียติดาล แต่ในตัวบทหะดีษเขาไม่ได้บอกว่าให้ยกมือตอนเอียติดาล เขาบอกว่าวะอิซารอฟะอาเราะซะฮูมินัรรูกูอี นั่นตัวบทหะดีษ แสดงว่าเมื่อเราขึ้นจากรุกัว เราก็ ซะมีอัลลอฮุลิมันฮามิดะ ยกมือด้วย ยกมือย่างตักเบเลยถ้าตักเบจะอยู่ปนี กาเดินก็ยกปนีถ้าตักเบจะอยู่ปนีกาเดินยกปนี นะ กี่แห้งแล้วอะ สามแห้งแล้ว พี่น้องเก็บเล็กเก็บน้อยพี่น้องครับเก็บไปเรื่อยๆเกี่ยวไปเรื่อยๆนะ เก็บน้อยๆน้อยๆต่อเดียวมันก็เป็นยาใบ เป็นภูเขาเองและความรู้ เล็กๆน้อยๆก่อน พี่น้องครับนี่คือ ทีที่สามที่นบียกมือ ถึงทีนี้การ ยกมือในทีสุดท้ายพี่น้องครับ บางหะดีษมันไม่ได้กล่าวเอาไว้ ยกในทีสุดท้ายขณะที่เรานั้น ลุกขึ้นจากการนั่งตาชาฮุดครั้งแรก ละหมาดได้บางละที่มีตาชาฮุดครั้งแรก ละหมาดมักริบ ซุโบฮ์อย่างครั้งเดียวนั่นแหละนับว่าเป็นครั้งสุดท้าย ต่อเดียวพอเติมบ้างว่าตาชาฮุดครั้งแรกเดินยกขึ้นจากตายาซุโบฮ์ขึ้นมาแล้วทิ้งแล้วไม่ใช่ ตายาครั้งแรกมีอยู่ในละหมาดมักริบมีอยู่ในละหมาดอิชามีอยู่ในละหมาดซุฮรีมีอยู่ในละหมาดอัสรี เมื่อเราลุกขึ้นจากการนั่งตายาตครั้งแรกพี่น้อง ขึ้นไปยืนนบียกมือเหมือนกัน อันนี้บันทึกในสุนันอบีดาวุด นะแต่ใน ซอฮีห์ บุคอรีมุสลิม บางหะดีษไม่ได้กล่าวเอาไว้ แต่สรุปจากหะดีษ ที่ปรากฏ มีอยู่สี่ทีสี่แห่ง นะครับสี่ทีที่นบียกมือ ก็เพิ่มมานิดนึงพี่น้องครับ ในขณะที่ วะอิซารอฟะอะรอซะฮูมินัรรุกูอีเมื่อนบีนั้นยก หัวขึ้นจากการรุกู พี่น้องนะ นบีได้กล่าวว่าซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะ ร็อบบะนาวะละกัลฮัมด นี่ตอนที่นบี ยกมือขึ้นมา วะกานะยัฟอะลูซาลิกะฟิสสุญูดี และท่านจะไม่ยกมือ ในขณะที่ลงไปสุญูด นะ อย่ามัว นะครับ แสดงว่าการที่เรา ขึ้นจากการสุญูดในรอกอะห์ที่สามของการละหมาด อิชา ละหมาดซุฮรี ละหมาดอัสรี เราขึ้นจากรอกอะห์ที่สามมายื่นตรงในรอกอะห์ที่สี่ มีสุนัตให้เรายกมือตักเบไหม ไม่มี ไม่มี เห็นไหมพี่น้องอย่าเพ้อนะ คิดเอาเองนะพี่น้อง ในตายาตครั้งแรก ของละหมาดมักริบละหมาด ซุฮรีอัสรีไม่มีสุนัต ให้กล่าว ศอลาวาตให้กับเครือญาติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แสดงว่าตายาต ครั้งแรกจบแค่เพียงอัลลอฮุมมาศ็อลลีอาลามุฮัมมัด ต้องเก็บอันนี้พี่น้องครับเก็บแบบนี้พี่น้องเก็บให้ชัด ถ้าใครกล่าววะอาลาอาลีมุฮัมมัดในตายาตครั้งแรกได้ไหมได้แต่ไม่มีสุนัตให้กล่าว ถ้ามีไม่บุญนะ ไม่มีสุนัตเลยกี่ได้บุญพือล่ะ ท่านพี่น้อง ให้เข้าใจให้ถูกต้องนะครับเข้าใจให้ถูกต้อง นี่คือ เรื่องราวง่ายๆที่เราทำกันทุกวัน แต่ว่าบางที่เราทำไม่ชัด เราไม่กล้าตัดสินใจ เพราะว่าเราไม่เคยได้ยินหลักฐาน ที่มันชัดเจนจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะนี่คือ สิ่งมาฝากกับพี่น้อง อีกสักนิดเลยพี่น้องนะ สุนัตเหมือนกันแล้ว ให้เราอ่านดูอาอิฟติตะ อะไรล่ะดูอาอิฟติตะ เมื่อเราตักเบอัลลอฮุอักบัรเข้าละหมาดแล้วนั้น อัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุคเราะตัวะอาซีลา นั่นดุอาอิฟติตาห์ฉบับมุกตะซอรฉบับย่อๆนะเอาตอนนั้นพอ ที่นี่การอ่านดุอาอิฟติตาห์พี่น้องครับ ให้อ่านหลังจาก ตักบีรแล้ว นะพี่น้องรู้อยู่แล้วแต่มันมี ปลีกย่ออยู่นิดนึง เติ้นตักเบแล้วต่ออ่านดุอาอิฟติตาห์อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ ที่ผมอ่านแต่เดียวนั้น โดยไม่ต้องเริ่มการอ่าน อาอูซุบิลลาห์ ไม่ใช่ว่าเติ้นไปอ่านอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมหรือว่าเติ้นไปอ่าน ตักเบเสร็จเติ้นไปอ่านอาอูซุบิลลาห์หรือว่าตักเบเสร็จเติ้นไปอ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หากมีการเริ่มอาอูซุบิลลาห์หรือบิสมิลลาห์ หลังจากการตักเบเข้ามายังแล้ว ถือว่าหลุดพ้นจากการอ่านดุอาอิฟติตาห์ทันที เข้าใจไหม เติ้นตักเบอัลลอฮุอักบัร ถ้าเติ้นยังไม่กล่าวอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมหรืออ่านบิสมิลลาห์ทีนั้นเติ้นสามารถอ่านดุอาอิฟติตาห์ได้เลยมันมีสุนนะห์ให้อ่านแต่ถ้าเติ้นไปอ่านอาอูซุบิลลาห์ ข้อความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนที่ถูกสาปแช่งการอ่านดุอาอิฟติตาห์หลุดพ้นจากเติ้นแล้วก็เหมือนกับว่าเติ้นเข้ามาสู่เรานั้น อย่าพึ่งหนังก่อนนบีว่าอย่าพึ่งหนัง ถ้าหนังปั๊บหลุดพ้นจากการละหมาด ตะฮียะตุลมัสยิดละหมาดก่อนเลย ละหมาดก่อนหนังไม่ใช่หนังแล้วคอยละหมาด คำว่าหลุดพ้นในที่นี้บาปไหมหาบาปไหม แต่ว่ามันไม่เข้ากับแนวทางสุนนะห์ของนบี อัลลอฮุอักบัรอย่ากล่าวอาอูซุบิลลาห์อย่ากล่าวบิสมิลลาห์ให้อ่านดุอาอิฟติตาห์เสียก่อน แต่ถ้าเติ้นไปกล่าวแล้วถือว่า หลุดพ้นจากการอ่านดุอาอิฟติตาห์ทันทีไม่บังควร ที่จะย้อนกลับไปอ่านอีก ถึงแม้จะเผลออ่านบิสมิลลาห์ ด้วยการลืมก็ตาม ถึงแม้ว่าเราอ่านอาอูซุบิลลาห์หรือบิสมิลลาห์ลืมพอตักเบเสร็จไปกล่าวอาอูซุบิลลาห์ลืม เราไปอ่านดุอาอิฟติตาห์ที่ว่า ในกิตาบฟิกฮุนมันฮะญีข้อมัซฮับชาฟีเรานาเล่มที่1นาที150เขาบอกไว้ว่า อย่าลบไปดีว่า พี่น้องครับพี่น้องไปเลยที่ตามเพิ่มเติมได้ นะนี่คือ เล็กๆน้อยๆนะครับมีซุนนะห์ให้อ่านดูอาอิฟติตาทางอิหมัมและมะมุมทางในละหมาดฟัรดูและสุนัต ละหมาดสุนัตก็มีซุนนะห์ให้อ่านดูอาอิฟติตานะพี่น้องนะยกเว้น ละหมาดยานาซาละหมาดมายาตไม่มีซุนนะห์ให้อ่านดูอาอิฟติตา นี่คือฝากพี่น้องนะครับวันนี้ก่อนจะเข้าสู่ละหมาดวันศุกร์ แต่ผมอยู่นี่ผมจะ เล่นก่อน นะเอามาฝากพี่น้องเจ็ดเล็กเจ็ดน้อยได้เราได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตนเอง ไปสู่การเป็นบ่าว ที่มีความสมบูรณ์ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์